แม่ดูสิดูสิยังสาวยังแซ่อยู่แท้ๆแต่ต้องมาเก็บขวดขายเฮ้ยมันน่าอายจริงๆนั่นสิป้ามิ่งผู้หญิงสมัยนี้ขยันทำมาหากินก็มีเยอะแยะแต่นี่มัวทำอะไรอยู่ถึงต้องมาคุ้ยถังขยะแบบนี้ฉันว่านะไม่มีศักดิ์ศรีเลยจริงๆเสียงกระซิบกระซาบที่ไม่เคยคิดจะเบาเลยสักนิดของป้าพิษกับป้ามิ่งดังมาจากทางด้านหลังหญิงสาวร่างบางที่กำลังนั่งยองๆอยู่ข้างๆถังขยะกลางตลาดสดเงยหน้าขึ้นมาเล็กน้อยดวงตากลมโตเหลือบมองแผ่นหลังของหญิงชราทั้งสองที่เดินผ่านไปพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักที่ฟังดูแคลนนั่นเอง นี่น่าอายตรงไหนกันเนี่ย วารีพึมพำเบาๆแต่ไม่มีแววโกรธเคืองในดวงตาของเธอเลย เธอแค่ยิ้มบางๆแล้วก้มหน้าก้มตาหยิบขวดพลาสติกและกระป๋องเปล่าต่อไป มือเรียวที่มีคราบฝุ่นเปรอะเปื้อนเล็กน้อยไม่ได้หวั่นไหวแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างเป็นไปด้วยความเคยชิน สายลมอ่อนๆพัดผ่านละอองแดดยามสายส่องกระทบลงมาบนถุงพลาสติกใสที่วารีพกติดตัวมันเต็มไปด้วยขวดน้ำเก่าๆที่เธอเพิ่งเก็บได้กว่าจะขายได้เป็นเงินสักบาทเธอต้องเดินไปเก็บตามซอกตามมุมต่างๆของตลาดแห่งนี้ทุกวันแต่เธอก็ไม่เคยบ่นเลยแม้เสียงนินทาจะมีให้ได้ยินเป็นประจำก็ตามแม้สายตาของผู้คนจะมองด้วยความเวทนาหรือเหยียดหยามเธอก็ไม่สนใจ เฮ้ย ทำยังไงกันนะจะได้ร่ำรวยสักที หญิงสาวยกมือขึ้นปาดเหงื่อพลางกับถอนหายใจเบาๆก่อนที่จะลุกขึ้นยืน เธอกอดถุงขวดพลาสติกไว้แน่นแล้วก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงแม้หนทางข้างหน้าจะยังมืดมนก็ตาม เช้าวันนี้แดดอ่อนๆสาดส่องลงมาบนพื้นถนนที่เริ่มคึกคักเสียงแม่ค้าในตลาดร้องเรียกลูกค้ากันอย่างคึกครื้นกลิ่นอาหารจากร้านข้าวแกงโชยมาแตะจมูกชวนให้น้ำลายสอวารีเดินเก็บขวดพลาสติกไปตามทางด้วยความสบายใจวันนี้เธอได้ขวดมาเยอะพอสมควรแค่พอขายให้ได้ข้าวสักมื้อก็ถือว่าโชคดีเสียแล้ว เมื่อเดินมาถึงหน้าร้านขายของชำเล็กๆแห่งหนึ่งเธอกำลังจะก้มเก็บขวดน้ำที่วางอยู่ข้างถังขยะแต่สายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับถุงผ้าสีแดงที่วางอยู่ตรงพื้นใกล้ๆนี่มันถุงอะไรของใครเนี่ยเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนที่จะตัดสินใจหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ต้องเบิกตากว้างเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าข้างในนั้นเป็นสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่ง ของมีค่ามากขนาดนี้ ใครมาทำตกไว้นะ เจ้าของน่าจะกำลังตามหาอยู่แน่ๆเลย เธอไม่ได้คิดนาน ตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านขายของชำเพื่อถามหาเจ้าของ เพราะหากเป็นของใครสักคนที่เผลอทำหล่นไป คงต้องเดือดร้อนแน่ ภายในร้านขายของชำขนาดเล็ก มีชั้นวางสินค้าเรียงรายอยู่ และที่หน้าเคาน์เตอร์ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนับเงินทอนให้กับลูกค้า เขาเป็นชายที่รูปร่างสูงโปร่ง ผิวสองสี ดวงตาคม ใส่เสื้อยืดสีกรมกับกางเกงยีนเก่าๆ หน้าตาดูเป็นมิตร เมื่อเห็นเธอนั้นเดินเข้ามา เขาก็เงยหน้าขึ้นมาสบตา และดูเหมือนจะคุ้นกับหน้าของเธออยู่บ้าง จะซื้ออะไรหรือเปล่า เขาถามด้วยเสียงเรียบๆ วารีลังเลอยู่เล็กน้อย ก่อนที่จะยื่นถุงสีแดงให้ เปล่าหรอก คือว่าฉันเจอถุงนี้ตกอยู่ที่ข้างถังขยะหน้าร้านพี่นะจ๊ะ ก็เลยอยากมาถามว่าใช่ของที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ ชายหนุ่มขมวดคิ้ว รับถุงไปเปิดดู พอเห็นว่าของข้างในนั้น เขาก็ทำตาโตขึ้นมาทันที เอ้ย นี่ นี่มันสร้อยของฉันเอง อ้าว ของพี่เหรอจ๊ะ ใช่ใช่ พี่เพิ่งเอาขวดไปทิ้งที่ถังขยะเมื่อกี้เอง คงเผลอทำถุงนี้ตกไป ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะ ถ้าน้องไม่เก็บไว้ให้ พี่คงแย่แน่เลย น้ำเสียงของเขาดูโล่งอกจริงๆ ขณะที่เก็บสร้อยทองไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างดี ก่อนจะหันกลับมายิ้มให้กับเธอ คือว่าพี่ชื่อทวัฒนะ เป็นลูกชายของเจ้าของร้านนี้แหละ แล้วเราชื่ออะไรล่ะ ชื่อวารีจ้ะพี่ วารีช่างเป็นคนซื่อสัตย์มากเลยนะ น้อยคนนะเนี่ยที่เจอของแบบนี้แล้วจะเอามาคืน หญิงสาวเพียงแค่ยิ้มบางๆ ฉันแค่คิดว่าถ้าของหาย คนทำตกก็คงลำบากนะจ๊ะพี่ ก็เลยเอามาคืน ทวัฒมองเธอด้วยสายตาที่ชื่นชม ก่อนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ แล้วพูดออกมาอย่างจริงใจ เออ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะวารี ตั้งแต่นี้ไปน้องก็แวะมารับขวดจากร้านของพี่ไปขายได้ฟรีๆเลย เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ให้ ถือว่าเป็นคำขอบคุณจากพี่ละกัน วารีเบิกตากว้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ต้องเกรงใจพี่นะ พี่น่ะตั้งใจที่จะให้จริงๆ ถือว่าตอบแทนความดีของเธอละกัน หญิงสาวลังเลเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นสายตาจริงใจของเขา ก็รู้สึกอุ่นวาบขึ้นมาในใจ เวลาผ่านไปหลายเดือนแล้ว ทุกเช้าวารียังแวะมาที่ร้านขายของชำของทวัฒเพื่อรับขวดพลาสติกที่เขาเก็บไว้ให้ ทุกวันเธอยังคงยิ้มแย้มและขอบคุณเขาเสมอ แม้จะเป็นเพียงน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เขานั้นมอบให้ แต่เขากลับรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือเธอ ฉันก็คงจะชอบเธอไปแล้วจริงๆสินะ ทวัชพึมพำกับตัวเองขณะที่มองแผ่นหลังของหญิงสาวที่เดินจากไปในเช้าวันหนึ่ง ใจของเขานั้นหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งได้เห็นเธอนั้นทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็ง ยิ่งทำให้เขานั้นมั่นใจว่าเธอคือผู้หญิงที่เขาต้องการใช้ชีวิตด้วย เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไปสู่ขอเธอและให้เธอนั้นได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยลำบากอีกต่อไป หลังจากที่เขาและเธอได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่หลายเดือน แต่แล้วในช่วงเดือนนี้ วารีกลับหายหน้าหายตาไปหลายวัน ทวัชเริ่มรู้สึกผิดปกติ ทุกเช้าเขามักจะเห็นเธอนั้นมารับขวดเปล่าที่ร้าน แต่ตอนนี้กลับไม่มีวี่แววของเธอเลย จนกระทั่งวันหนึ่งที่วารีนั้นกลับมา วารี น้องหายไปไหนมา เขาถามทันทีที่เห็นเธอ หญิงสาวชะงักไปเล็กน้อย ก่อนที่จะยิ้มเจือนๆ เออพอดีฉันติดธุระนิดหน่อยนะจ๊ะพี่ก็เลยไม่ได้มา ธุระอะไรหรอ ทวัชจับสังเกตได้ว่าเธอมีท่าทางอึกอัก แววตาหลบเลี่ยง คือ เออ คือว่าอ๋อว่าแต่พี่มีขวดให้ฉันไหมจ๊ะวันนี้ ทวัชมองเธออยู่ครู่หนึ่ง แม้จะรู้ว่าเธอนั้นไม่อยากพูด แต่เขาก็ไม่เซ้าซี้ เขาเชื่อว่าเธอนั้นคงมีเหตุผลของเธอ ไม่เป็นไร ถ้าน้องไม่อยากบอก แต่มีอีกเรื่องที่พี่อยากให้น้องฟังนะ อะไรล่ะจ๊ะพี่ ทวัชสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะพูดออกมาตรงๆ พี่ไม่อยากให้น้องลำบากอีกต่อไปแล้ว น้องย้ายมาอยู่กับพี่เถอะนะ ดวงตาของวารีเบิกกว้างขึ้น พี่ พี่ทวัชจ๊ะ พี่หมายความว่ายังไงจ๊ะ พี่อยากดูแลน้องจริงๆ อยากให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยเก็บขวดขายอีกต่อไปแล้ว วารีนิ่งไป ดวงตาสั่นไหวคล้ายกับกำลังชั่งใจ พรุ่งนี้เช้าน้องเก็บกระเป๋ามารอพี่ที่หน้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวพี่จะรับน้องเข้าไปเอง ในคืนนั้นเอง ทวัชเดินกลับเข้าบ้านด้วยสีหน้าที่มีความสุข เขาตัดสินใจแล้วว่าจะพาวารีนั้นมาอยู่ด้วยกัน และเขาก็พร้อมที่จะบอกให้แม่รู้ แม่ แม่ครับ พรุ่งนี้ผมจะพาเมียเข้ามาอยู่ที่บ้านนะครับแม่ ป้าพิษที่กำลังนั่งจัดของอยู่ถึงกับชะงักไป ก่อนจะเงยหน้ามองลูกชายด้วยความตื่นเต้น นี่แกพูดจริงเหรอวะไอ้วัด แล้วเมียแกที่ว่าน่ะเป็นใครกันล่ะ หรือว่าจะเป็นสาวชาวกรุงที่แกแอบไปจีบไว้ อืม แม่ครับ แม่รอดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแม่ก็รู้เอง ทวัชยิ้ม เขาไม่อยากให้แม่รู้ล่วงหน้าว่าผู้หญิงคนนั้นคือวารี คนที่แม่ของเขานั้นเคยดูถูกเอาไว้นั่นเอง ป้าพิษพยักหน้าอย่างตื่นเต้น เออเออเออดีดีดีเหมือนกันละวะข้าจะได้มีลูกสะใภ้มาช่วยงานเสียที แม่ก็อยากได้ลูกสะใภ้สวยๆมีชาติตระกูล หน้าตาดีๆไว้ไปอวดป้ามิ่งแล้วก็เพื่อนๆฉลาดปราดเปรื่อง ถ้าเป็นสาวชาวกรุงนี่ยิ่งดีเลยนะ ทวัชได้แต่เพียงยิ้มจางๆ พรุ่งนี้เช้าป้าพิษคงจะได้รู้ความจริงว่าลูกสะใภ้ของเธอคือสะใภ้เก็บขวดที่เธอเคยดูถูกไว้นั่นเอง เช้าวันนี้ทวัชมายืนรออยู่ที่หน้าบ้านด้วยความตื่นเต้นและมุ่งมั่น เขามองถนนสายเล็กที่ทอดยาวไปด้านหน้า ใจจดจ่อรอให้วารีนั้นมาถึง ข้างๆเขาป้าพิษก็ยืนกอดอก รอคอยว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นเช่นเดียวกัน เธอจินตนาการไปต่างๆนานาว่าผู้หญิงที่ลูกชายของเธอนั้นจะพามาต้องเป็นสาวชาวกรุงที่หน้าตาดี มีการศึกษาที่ดีและเพียบพร้อมไปทุกอย่างนั่นเอง แต่แล้วร่างของหญิงสาวที่เดินตรงมาพร้อมกับกระเป๋าใบเล็ก กลับทำให้ป้าพิษต้องหรี่ตาเพ่งมอง ก่อนที่ใบหน้าของเธอนั้นจะเปลี่ยนไปในทันที อ้าว นางวารี เอ็งมาทำอะไรเหรอ วารีเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่กังวล เธอรู้ดีว่าป้าพิษคงไม่ยินดีที่เธอจะมาอยู่ที่นี่ แต่พอเห็นทวัฒน์นั้นยิ้มให้ เธอก็พยายามกลั้นใจเดินต่อไป ป้าพิษหัวเราะเย้ยหยันทันทีที่เห็นเธอ เอ้า นางวารี วันนี้เอ็งไม่ไปเก็บขวดขายหรือยังไง หรือคิดว่าจะไปเก็บที่อื่น เห็นหอบข้าวหอบของกันมาสักขนาดนี้ เสียงหัวเราะของป้าพิษดังพอให้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆหันมามองด้วยความสนใจ บางคนก็เริ่มซุบซิบกันเบาๆ วารีเม้มปากแน่น ก้มหน้าลง เธอรู้สึกเหมือนโดนดูถูกซ้ำๆอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอนั้นจะพูดอะไร ทวัชก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แม่ แม่ครับ วารีคือเมียของผมเองครับ ผมจะพาเธอมาอยู่ที่นี่ คำพูดของลูกชายทำให้ป้าพิษนั้นหน้าถอดสีไปในทันที รอยยิ้มเย้ยหยันหายไปในพริบตา เปลี่ยนเป็นความตกตะลึง นี่ นี่ เอ็งพูดอะไรนะไอ้วัด เอ็งพูดอีกทีสิ ป้าพิษกรีดเสียงลั่น ก่อนจะเงื้อมือขึ้นมาทันที ในมือของเธอมีไม้กวาดอยู่ และเพียงชั่วพริบตา เธอก็ปาไม้กวาดนั้นใส่วารีอย่างแรง ไม้กวาดกระแทกเข้ากับแขนของวารี หญิงสาวสะดุ้งเฮือก ถอยหลังไปเล็กน้อย น้ำตาคลอเบ้าทันที แต่เธอไม่ได้ร้องออกมา เธอแค่ยืนนิ่ง ก้มหน้าลง กลั้นความเจ็บปวดเอาไว้ในใจ นี่นางวารี แค่น่ะมันไม่รู้จักเจียมตัว ป้าพิษแผดเสียงลั่น คิดจะมาเป็นสะใภ้บ้านฉันอย่างนั้นหรอ หัดดูหน้าตัวเองซะบ้าง แกมันก็แค่ผู้หญิงเก็บขวด ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ฉันน่ะไม่มีวันรับแกเป็นสะใภ้เข้าบ้านเด็ดขาด วารีน้ำตาร่วง เธอรู้ดีว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหน แต่เธอไม่คิดว่าป้าพิษจะเกลียดเธอถึงขนาดนี้ แม่ครับ พอได้แล้วครับแม่ ทวัชก้าวเข้ามายืนข้างวารี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธที่เห็นว่าแม่นั้นทำร้ายผู้หญิงที่เขารัก แม่จะดูถูกเธอแค่ไหนก็ได้ แต่แม่ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเธอนะครับแม่ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์วะ ฉันเป็นแม่เอ็งนะไอ้วัด แล้วเอ็งคิดดูดีๆสิ ถ้าเอ็งเอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นเมีย คนอื่นเขาจะมองแกยังไง เขาจะมองว่าตระกูลเราน่ะมันตกต่ำไปขนาดไหน ผมไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงนะครับแม่ ผมรักวารี ผมเลือกเธอเอง ถ้าแม่ไม่ยอมรับเธอ ก็เหมือนกับแม่ไม่ยอมรับผม ป้าพิษถึงกับอ้าปากค้าง เธอไม่เคยเห็นว่าลูกชายของตัวเองจะจริงจังกับใครขนาดนี้มาก่อนนั่นเอง ชาวบ้านที่ยืนมุงดูกันอยู่เริ่มซุบซิบเสียงดัง บางคนก็ตกใจ บางคนก็เห็นใจวารี บรรยากาศในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความอึดอัด วารีร้องไห้เงียบๆ ไม่ใช่เพราะโดนด่าว่าเป็นผู้หญิงเก็บขวด แต่เพราะว่าเธอนั้นรู้สึกผิดที่ทำให้ทวัชต้องมาเถียงกับแม่ของเขาเช่นนี้ ทวัชเห็นแบบนั้นก็ยิ่งโมโห เขาหันไปมองแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะตัดสินใจเด็ดขาด แม่ครับ ถ้าแม่ไม่ยอมรับวารี ผมก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะครับแม่ ว่าแล้วทวัชก็คว้ามือของวารีมากุมไว้แน่น และพาเธอเดินออกไปจากตรงนั้น ทิ้งให้ป้าพิษยืนสั่นด้วยความโกรธ ชาวบ้านมองตามพวกเขาไปเป็นตาเดียวกัน บางคนมองด้วยความสงสาร บางคนมองด้วยความสมเพช แต่สิ่งที่วารีรู้สึกได้ในตอนนี้ก็คือ ความอบอุ่นจากมือของทวัชที่จับมือของเธอไว้แน่น ราวกับจะบอกว่าต่อจากนี้เขานั้นจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ หลังจากที่ทวัชพาวารีเดินออกมาจากบ้านของป้าพิษ เขาก็พาเธอมานั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่ใกล้ลำคลอง ลมเย็นๆพัดผ่านทำให้ความรู้สึกสงบ แต่หัวใจของวารีนั้นยังคงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากคำดูถูกที่ได้รับนั่นเอง ทวัชพูดกับเธอด้วยเสียงอ่อน มือของเขาลูบไหล่เธอเบาๆ พยายามปลอบโยนคนรักที่ยังคงสะอื้นเงียบๆ วารีพยายามกลั้นน้ำตา เธอไม่อยากอ่อนแอ แต่หัวใจของเธอนั้นเจ็บเหลือเกิน แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาในทันที ไอ้ทวัช เอ็งออกมาเดี๋ยวนี้นะ เสียงของป้าพิษดังขึ้นก่อนที่ร่างของเธอจะเดินเข้ามาใกล้ด้วยสีหน้าที่โกรธจัด ในมือถือน้ำในขัน ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำเย็นๆในขันถูกสาดเข้าที่หน้าวารีทันที หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เสื้อผ้าที่แห้งอยู่เมื่อครู่ เปียกโชกในพริบตา แม่ แม่ทำอะไรนะครับแม่ ทวัฒตะโกนลั่นรีบขยับเข้ามาบังตัววารีเอาไว้ป้าพิษไม่ตอบก้าวเข้ามาดึงแขนของลูกชายออกมาจากวารีในทันทีไอ้วัดแกเงียบเดี๋ยวนี้เลยแกรีบกลับบ้านไปกับแม่เดี๋ยวนี้แล้วก็อย่ามายุ่งกับนั่งผู้หญิงชั้นต่ำแบบนี้อีก พอเถอะป้า เสียงเข้มดังขึ้นจากทางด้านหลังก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วชายหนุ่มร่างกำยำสองคนวิ่งเข้ามาผลักป้าพิษออกห่างจากวารีทันทีเฮ้ยนี่พวกเอ็งนี่เป็นใครกันวะกล้ามาผลักข้าได้ยังไง ป้าพิษเซถอยไปสองก้าวดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ชายทั้งสองยื่นขนาบข้างวารีดวงตาของพวกเขาดูเคร่งขรึมและดูทรงอำนาจหนึ่งในนั้นรีบถามวารีด้วยน้ำเสียงที่กังวล คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ วารีเงยหน้าขึ้นมามองพวกเขาก่อนที่จะส่ายหน้าเบาๆป้าพิษถึงกับอ้าปากค้าง แม่คุณหนูพวกแกเรียกมันว่าคุณหนูอย่างนั้นหรอทวัชเองก็มองวารีอย่างงุนงง หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้นยืนแม้เสื้อผ้าของเธอจะเปียกน้ำแต่สีหน้าของเธอกลับนิ่งสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเธอหันไปมองป้าพิษด้วยสายตาที่แน่วแน่แล้วพูดออกมาช้าๆป้าจ๊ะป้าหยุดดูถูกคนอื่นได้แล้วนะจ๊ะ คนเราอย่ามองกันที่ภายนอกเลยจ้ะบางครั้งสิ่งที่ป้าเห็นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด นี่นี่เอ็งหมายถึงอะไรป้าพิษถามด้วยเสียงสั่นๆวารีสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนที่จะเปิดเผยความจริงที่เธอปกปิดมาโดยตลอดฉันไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบที่ป้าพูดหรอกนะจ๊ะฉันเพิ่งเรียนจบมาจากเมืองกรุงและฉันก็ไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ต่อฉันเป็นลูกสาวของเสี่ยเล้งเจ้าของร้านทองชื่อดังในอีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ๊ะ ป้าพิษเบิกตากว้าง นี่นี่เอ็งว่าอย่างไรนะ เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังขึ้นในทันทีทุกคนต่างหันหน้ามองวารีด้วยความตกตะลึงพวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่าผู้หญิงเก็บขวดขายทุกวันแท้จริงแล้วจะเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านทอง ที่ฉันมาเก็บขวดขายไม่ใช่เพราะว่าฉันยากจนหรือไม่มีทางเลือกหรอกนะจ๊ะป้า แต่ฉันก็แค่อยากลองใจใครสักคนแค่นั้นเอง สายตาของเธอหันไปมองทวัชที่ยืนฟังอยู่สีหน้าตกตะลึง และฉันก็รู้แล้วจ้ะว่าพี่ทวัชคือคนที่ฉันรอคอยทวัชอ้าปากก่อนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับไม่มีคำไหนเปล่งออกมาเขายังคงมองวารีด้วยความตกใจปนกับประทับใจ พี่ทวัชไม่เคยรังเกียจฉันไม่เคยดูถูกแต่พี่เขารักฉันที่ฉันเป็นฉันจริงๆไม่ใช่เพราะฐานะของฉันด้วย ป้าพิษถึงกับหน้าซีดเธอพูดอะไรไม่ออกมือที่กำแน่นนั้นเริ่มสั่นในทันทีเธอไม่อยากจะเชื่อว่าลูกสะใภ้เก็บขวดของเธอแท้จริงแล้วเป็นลูกสาวของเศรษฐี นี่ป้าจ๊ะ ถ้าป้ายังยึดติดกับฐานะภายนอก แล้วก็เหยียดหยามคนอื่นอยู่แบบนี้ ป้าจะต้องเสียคนที่รักป้าไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับมานะจ๊ะป้า พูดจบ วารีก็เดินไปหาทวัฒน์ที่ยังคงยืนอึ้งอยู่ ก่อนที่จะยิ้มบางๆให้กับเขา พี่จ๊ะ พี่โกรธฉันไหมจ๊ะ ที่ฉันไม่ได้บอกความจริงกับพี่ตั้งแต่แรก ทวัฒน์หลุดหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนที่จะส่ายหน้า ไม่เลย พี่ไม่ได้รักเธอเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวเศรษฐี พี่รักเธอเพราะว่าเธอเป็นวารี หญิงสาวน้ำตาคลอ เธอโผล่เข้ากอดทวัฒน์ทันที ทวัฒน์เองก็โอบกอดเธอแน่น ต่อให้เธอจะเป็นใครมาจากไหน พี่ก็ยังรักเธอเสมอนะ ขณะที่ทั้งสองคนนั้นกอดกัน ท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของชาวบ้าน ป้าพิษก็ได้แต่ยืนอึ้ง เธอไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ความจริงที่เปิดเผยทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างจัง หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ทวัฒน์ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับวารี เขาไม่ได้ลังเลเลยแม้แต่น้อย เพราะในเมื่อแม่ของเขาไม่สามารถยอมรับผู้หญิงที่เขารักได้ เขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอยู่ต่อแล้ว แม่ครับ ผมรักวารี แล้วผมก็เลือกเธอ ถ้าแม่ไม่ยอมรับ ผมก็ขอโทษนะครับแม่ แต่ผมคงต้องไปแล้ว ป้าพิษไม่สามารถรั้งลูกชายไว้ได้ เธอได้แต่ยืนมองทวัฒน์เดินจากไปพร้อมวารี หัวใจของเธอนั้นปวดร้าวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันเวลาผ่านไป บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของทวัฒน์ตอนนี้กลับเงียบเหงาเหลือเกิน ป้าพิษต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ไม่มีใครคอยพูดคุยด้วย ไม่มีใครคอยช่วยเหลือเหมือนแต่ก่อน ยิ่งไปกว่านั้น เสียงซุบซิบของชาวบ้านก็เริ่มดังขึ้นทุกวัน แม่ดูสิ ป้าพิษน่ะเคยดูถูกนางวารีมัน แต่สุดท้ายนางวารีมันกลับกลายเป็นลูกสาวเศรษฐี สมน้ำหน้านะจ๊ะ ลูกชายก็เลยทิ้งให้อยู่คนเดียว ถ้าป้าแกไม่ดูถูกเขาแบบนั้น ป่านนี้ก็คงมีลูกสะใภ้ที่ทั้งสวยแล้วก็รวยมาอยู่ด้วยแล้วละ เสียงนินทาเหล่านี้ทำให้ป้าพิษรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เธอเพิ่งเข้าใจว่าคำพูดและการกระทำของตนเองทำให้เธอนั้นสูญเสียคนที่รักเธอไปจริงๆ